สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับฮานอยนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับก็มาดูผลออกของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษผลออก หนึ่งเก้าสองแปดสองนะครับ หนึ่ง เก้าสอง แปดสอง นะครับวันนี้ถือว่าวิ่งลูดนะครับเลขเก้าตัวเน้นเข้านะครับตัวที่ไม่ได้เน้นก็เข้านะครับสอง เอามาด้วยกันด้วยนะครับ ส่วน <coughs> ส่วนตัวเจาะนะครับ ก็ เข้าตรงๆเลยเนาะนะครับก็ เสียดายสามตัวมันจับที่เลขหกนะครับ ตัวเจาะเข้าที่เก้าสอง นะครับเข้าที่เก้าสอง สามตัวเป็นหกเก้าสอง ออกหนึ่งเก้าสอง กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติเนาะถือว่าโชคดีนะครับอันนี้ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติผลออก ศูนย์ หกเจ็ด ออกไปครับศูนย์หกสี่ เจ็ดแปด เจ็ดแปดผมจับสามตัว เข้า เจ็ดแปดนะครับ ศูนย์ตัวที่ผมเน้นให้ เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับส่วนเลขเจ็ดตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับเข้าวิ่งลูด ครับสำหรับฮานอยปกติ กับต่อที่ วี ไอ พี นะครับ เจ็ดแปดมาอยู่นี่ มันอยู่สามตัวไม่ขึ้นข้างบนเนาะนะครับมันลงข้างล่าง ครับต่อที่ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ผลออก เจ็ดสามแปดสองศูนย์ นะครับ เจ็ดสามแปดสองศูนย์ ก็ถือว่าตัวที่ผมเน้นไม่เข้านะครับ ไปเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลขสาม แต่ถ้าผมจับมันก็จะเข้าจุดนี้นะครับ สามศูนย์ นะครับ ผมไปเน้นให้ที่เลขหกเนาะ เน้นปิดตัวนะครับ ครับมาดูแต้มรวมนะครับ แต้มรวม ใครนำไปวิ่งไปรูดฮานอยเฉพาะกิจ กาชาดวันนี้ ผมก็พูดไว้เนาะนะครับ วันนี้เน้นให้เลขหกนะครับ ระวังเลขเก้านะครับ ผมคิดว่าหกกับเก้ามีโอกาสมามากกว่าสาม แต่สามมันก็มาเนาะ สามมาที่ วี ไอ พี นะครับ แต่วันนี้หกนะครับ เข้าที่ฮานอยเฉพาะกิจ มาหมดเลยนะครับ หกเก้าสาม เพราะว่าเฉพาะกิจออก ห้าหกสาม หกกับสามมาด้วยกัน แล้วก็เก้าหนึ่ง หกระวังเก้า มาหมดเลยนะครับ สามตัว วิ่งลูดตัวไหนก็เข้านะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ส่วนกาชาด กาชาดหลุดนะครับ วิ่งลูดหลุดนะครับ กาชาดแต่ว่าชุดวินนะครับ ชุดวินของเขาเข้าเนาะ ส่วนกิจ กิจเข้าชุดวินเข้าหกสามนะครับ กาชาดเข้า เจ็ดศูนย์ ครับแต่ว่าใครเล่นชุดวินนะครับ <coughs> ต้องขออภัยสมาชิกด้วยเนาะ ตอนนี้เสียง เสียงจะหายแล้ว หกสามนะครับ หกสาม คือกิจ เจ็ดศูนย์ กาชาดนะครับ ชุดวินแต่ว่าวิ่งลูดหลุดนะครับ กาชาด กลับมาดูสามร้อยเราพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ มีไหมครับ หกกับสาม หกไม่มีระวังเก้านะครับ เข้าที่เลขเก้าเนาะ ไม่เข้าหกเข้าที่เลขเก้า แต่ผมไม่ได้เขียนให้นะครับ แต่ผมพูดอยู่ในคลิปนะครับ พูดว่าเล่นหกระวังเก้านะครับ มีหกกับเก้าแหละนะครับ มีโอกาสมามาก ผมก็พูดนะครับในคลิป ครับต่อที่ปกติ ปกติมีไหมครับ หกกับสาม ปกติมีนะครับ ออกหกสี่ เข้าที่หกวิ่งลูดนะครับ แต้มรวม ส่วน รอบของเขาก็เข้าเนาะ วันนี้ปกติ ส่วน วี ไอ พี มีไหมครับ หกกับสาม มีนะครับ มีเลขสามออกสามแปด ครับออกสามแปด ครับมาดูชุดวินนะครับ ชุดวินก็ผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับ เจ็ดเก้าหกสามนะครับกาเข้าเจ็ดศูนย์ พิเศษเก้าสอง ไม่มีแปดเนาะเข้าเก้าอย่างเดียวเก้าสอง ส่วนปกติ หกสี่กับเจ็ดแปดมีไหม หกสี่กับเจ็ดแปดไม่มีนะครับมีเจ็ด มีหกแต่ไม่มีสี่ มีแปดเนาะนะครับถือว่าไม่เข้านะครับชุดวินปกติ ส่วน vip สามแปดเกือบสองศูนย์มีไหมสามแปด สามมีแต่สามเนาะไม่มีเลขแปด มีเจ็ดสามนะครับเจ็ดสามแต่ไม่มีเลขแปด สองศูนย์ สองศูนย์มีนะครับ <coughs> ก็ถือว่าหลุด นะครับวันนี้สามตัวไม่เข้าเนาะนะครับสามตัว เราได้แค่ศูนย์หกสาม แล้วก็เก้าสอง นะครับสามตัวไม่เข้านะครับวันนี้ แต่ว่าสองตัวใครนำไปวินเข้าหมดนะครับกิจกาพิเศษ กิจกาพิเศษแล้วก็ vip นะครับหลุดปกตินะครับฮานอยปกติหลุดนะครับชุดวิน แล้วก็ มาตามกันต่อเนาะนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบห้า นะครับวันที่ยี่สิบห้า เดือนห้าพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแนวทางฮานอย ครับก็มาดูฮานอยพิเศษนะครับแนวทางผมก็พูดไปเบื้องต้นแล้วเนาะนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ก็ไม่มีใครทราบแล้วก็ผลมันจะออกอะไรนะครับ ครับมาดูฮานอยพิเศษ เลขเด่น ผมให้ที่หนึ่งกับสี่ จับไปสามชุดนะครับ เน้นที่เลขหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ หนึ่งสี่ ส่วนสามตัวนะครับ สองชุด ห้าหนึ่งหก แล้วก็ห้าหนึ่งเจ็ด เน้นที่เลขหนึ่ง เล่นหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ดด้วย ฉะนั้นสามตัวเน้นชุดนี้นะครับ หนึ่งเจ็ด มันชอบมาด้วยกัน เน้นที่หนึ่งเจ็ดนะครับ กลับไปกันต่อที่ ปกติ ฮานอยปกติ เลขเด่น ผมให้แปดกับหก เน้นที่เลขหกนะครับ จับที่ หกสี่ หกห้า หกเจ็ด สามตัว สี่หกเจ็ด แล้วก็สี่แปดหก แปดหกเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ระวังด้วยนะครับ เป็นตัวที่ เน้นให้ นะครับ ก็น่าจะเป็นชุดนี้เนาะ หกเจ็ด กลับไปกันต่อที่ vip ฮานอย vip นะครับ วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่หกกับหนึ่ง เน้นในที่เลขหนึ่งนะครับระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับ มันได้ตัวเดียวกับพิเศษเลย หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ส่วนท่านเล่นเลขหกก็หกห้าหกหกหกเจ็ดนะครับส่วนนี้ก็แปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดส่วนตัวนี้ก็สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะครับหกชุด ผมเลือกจับเฉพาะตัวนี้ สามตัวนะครับ เก้าหนึ่งห้า แล้วก็หกหนึ่งเจ็ด ตัวที่น่าลุ้นที่สุดคือชุดนี้เนาะ หนึ่งเจ็ด ตัวเดียวกันเลย ครับก็ตามนี้นะครับสำหรับ วี ไอ พี กลับไปกันต่อที่แต้มรวม แต้มรวมสามนอยนะครับ แต้มรวมสามนอย วันนี้ผมให้รูด หกกับหนึ่งนะครับ วันนี้ตัวที่ผมจับให้ผมจับไปที่เลขหกนะครับ เลขเบิ้ลหกหก หนึ่งหนึ่ง สามสาม ส่วนชุดวินนะครับชุดวินก็นำเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับพิเศษก็ หนึ่งสี่ ปกติแปดหก วี ไอ พี หกหนึ่ง หกหนึ่งมีแล้ว ฉะนั้นเอาเลขเจ็ดมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มสามอีกตัวหนึ่งนะครับเจ็ดก็คือตัวแทนของหนึ่งนะครับหนึ่งกับเจ็ดระวัง สามก็คือเลขกำลังวันนะครับ วันนี้เลขกำลังวันติดในชุดวินทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็หนึ่งแปดสามมีหนึ่งมีแปดมีสามมีหมดเลยนะครับ วันนี้ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นในที่เลขหก นะครับ ครับส่วนแต้มรวมใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจหรือว่าฮานอยกาชาดเลยก็ได้นะครับแล้วก็ชุดวินนะครับก็นำไปใช้ด้วยกันได้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ